คุณแม่แคปได้เลยนะจัดที่ไหนนี่นะจ๊ะ อากาศตอนนี้ยังไม่ร้อนค่ะ ตรงตรงตรงที่เราอยู่นี่ไม่ร้อนค่ะ ใครอยู่แถวนี้ก็มาใช้โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ได้เกษมราษฎร์เขาจะมาเปิดโรงพยาบาลแถวนี้นะคะ
แม่ลีค่ะ แม่ลีก็จริงๆแล้วนะ ก็อาชีพก็คือเอ่อขายของสวยภายในและสวยภายนอก
เออจริงค่ะ
ลูกเขยก็เอ่ออาชีพก็คือดูแลคนให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ซ่อมแซมอะไรที่บกพร่องอะไรที่ที่ที่ในร่างกายเรารักษาไม่ได้โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รักษาได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็บอกทุกคนว่าร่างกายเรามีร่างเดียว ถ้าเราไม่รักร่างกายเราโง่มากเลย แม่ลีรักร่างกายจนชีวิตแม่ลีก็ทุกวันนี้ก็บอกเลยว่าดีค่ะ
สุดยอดค่ะ
อ่าของเจลีนนะคะ เจลีนนะคะ นี่ผู้ร่วมสนับสนุนนะคะ ของบูธนี้นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะ อันนี้ค่ะ ผู้ร่วมขบวนการนะคะอันนี้ก็อีกน้องอีกท่านหนึ่งของคุณนิดานะคะ ก็จะมีพวกเอ่อชุดเครื่องเขียนนะคะ อันนี้แจกอะไรบ้างคะ อันนี้แจกอะไรบ้าง แจกอะไรบ้าง อ่า อ่าโฆษณาหน่อย ขายของหน่อย น้ำส้ม เดี๋ยวนะคะ ดูลูกชิ้นก่อน ลูกชิ้นน่าทานมากเลยนะคะ
ฮอทดอก
อ่า อันนี้อะไรคะ
ไส้กรอก
ไส้กรอก
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
น้ำส้ม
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 อ๋อเยี่ยม
ไอศ
ไอศครีม อ่า อันนี้จะเป็นโดนัทนะคะ
โดนัทค่ะ
โอ้ เยี่ยมเลย ดีใจแทนเด็กๆนะคะ
จักรยานอยู่ข้างหน้าค่ะ
อันนี้ปู่เจนก็มาทานอย่างเดียวเลยนะคะ อันนี้แม่ลี แม่ลีทักทายค่ะ
ใส่ซองเด็ก
ใส่ซองเด็กค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้นะคะทำหลายหน้าที่นะคะ
น่ารักมาก
อันนี้น้องมาจากไหนนะคะ
น้องมาจากเกษมราษฎร์ค่ะ
อ่าเป็นมากับใครคะ
เกษมราษฎร์ไหน
มากับพี่พีชค่ะ มากับพี่พีชเหรอคะ เกษมราษฎร์รามคำแหงนะคะ เดี๋ยวสักพักก็จะฝากน้องชมพู่ช่วยไลฟ์ต่อ เพราะว่าหลายหน้าที่
ใช่
แม่ลี แม่ลี
อันนี้ก็บอกนะคะไม่ว่าจะเป็นถนนลูกรัง
แม่แม่ลีคะ
บนคอนกรีตแม่ลี
แม่ลีคะ วันนี้งานวันเด็กค่ะ แม่ลีแต่งชุดอะไรมาคะ
วันนี้ก็คือเป็นเป็น
คะเป็นธีมอะไรคะ
เล็กๆเห็นเพราะว่าสีฟ้า สีฟ้าเป็นสีแห่งแห่งแอปเปิลสีฟ้าเป็นสีแห่งแอปเปิลแล้วก็บวกกับสีขาว
เดี๋ยวจะจบแล้ว
อ๋ออ๋อใส่ซองใส่ซอง
ขอเสียงปรบมือพบกับการแสดงเพลงต่อไป
นี่นะคะ นี่คือบรรยากาศน้องๆเต้น
มา
มาลี นี่คือบรรยากาศ เดี๋ยวพี่พีทน่าจะมานะคะกำลังมา ไอติม อีกสักพักหนึ่งแล้วก็คงจะแจกแล้วอะค่ะไอติม soft serve นี่นะคะ อันนี้สาวๆมา เยอะมากๆเลยนะคะ ตอนน้องกำลัง ทำการแสดงเสร็จแล้วก็จะจับฉลาก
สามคนใช่ไหมคะสามซอง
สอง
สองเหรอ
สองคนค่ะ สองคนค่ะ นี่นะคะแม่เจน อ่านี่นะคะกำลังใส่ซองแจกให้น้องๆนะคะ เป็นรางวัลนะคะ คือรางวัลนะคะที่น้องๆแสดงแล้วก็จับฉลากนะคะกำลังจะแบ่งไป นี่นะคะบรรยากาศ เดี๋ยวรอพี่พีทมานะคะ นี่นะคะไอศครีม
ขอเสียงปรบมือ
อันนี้ทางด้อมนะคะที่จัดให้
ขอเชิญแม่ลีนะครับจากโรงพยาบาลเกษตรเด็กๆด้วยนะครับ
แจกน้อง
สองรางวัลค่ะ
อ่ะขอ
อย่าลืมนะคะ เพราะว่ามันเป็นของที่ที่เหมาะกับตัวเด็กนะคะ ถ้าเกิดเหมาะกับตัวเด็กเดี๋ยวพี่ก็เดินแจกเองนะ
ไม่ไม่คุณพีทมา
เด็กๆคะกติกามีอยู่
คุณพีทมาค่ะ พอดีน้องบุ๋ม
เด็กๆต้องไปนั่งอยู่ในเสื่อนะคะ
ติดไข้หวัดเอเนาะสายพันธุ์เอเลย
ขา ห้ามออกมาจากเสื่อนะ
กลัวติด
ถ้าขาออกมาจากเสื่อจะตัดสิทธิ์ทันที
นะคะ กบมาด้วยไหมคะเดิมแพนมาค่ะแต่ว่าติดไข้หวัดสายพันธุ์เอกลัวติดเด็กๆค่ะ
อ่า เอานะ ช่วยดูด้วยนะ ช่วยดูด้วย ห้ามเอาขาออกจากเสื่อนะ
แต่ว่าพี่พีทมานะคะเดี๋ยวสักครู่ค่ะ
เออไม่งั้นแม่ตัดสิทธิ์เลย
น่าจะกำลังออกจากบ้านค่ะ
โอเค เอาเชิญได้เลยค่ะ
เราไม่ใช่แค่ สี่สิบสอง คัน ตอนนี้เรามีอยู่ สี่สิบสี่ คันจาก
บริษัทแฮงเกอร์มาฟินิชชิ่งซินเทมสองคันครับ
แฮงเกอร์แมน อ่ะ
ถ่ายรูปหน่อย
คุณแก้มบุ๋มตอน
กล่องสุ่มห้ารางวัลก่อนเออ
เอ่อป่วยอยู่นะคะ ก็เลยไม่สามารถมาได้
กล่องสุ่มห้ารางวัลก่อน ห้ารางวัลค่ะแม่
วันนี้คุณแม่สวยมากแม่ลี
อ่ะ โอเคนะครับตอนนี้ฉลากอยู่ในมือทุกคนพร้อมนะ ไม่ต้องลุ้นกันนะครับสามสี่ศูนย์ครับ หมายเลขสามสี่ศูนย์
น่าจะเรียบร้อยมาก
มาก่อนเลยสามสี่ศูนย์กับกล่องสุ่มครับ สามสี่ศูนย์ สามสี่ศูนย์อ่ามาครับขอเชิญครับสามสี่ศูนย์กำลังมา อ่ะสาม
เลยแจกเลยค่ะ
ไอ้ไอ้ลงคนนี้ลูก
น้องๆลงก่อนแม่ลี่อย่าพึ่งไป แม่ลี่อย่าพึ่งไป
ขอลง
เด็กๆจักรยานสองคันออกลำดับต่อไปเอาสีอะไร เอาสีอะไร
อ๋อเอาสีฟ้า
สีฟ้า แม่แม่ร้อนเลยแม่แม่ร้อนเลยแม่ แม่แม่ แม่ร้อนเลยแม่เออต้นมา หมายเลข ศูนย์ เจ็ดเจ็ด หมายเลขศูนย์เจ็ดเจ็ดค่ะ
ศูนย์เจ็ดเจ็ดนับหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดเจ็ดดู มา ลูกลูกทีเลยค่ะหน้าเวทีเลยค่ะ
หน้าเวทีเลย หน้าเวทีเลยหน้าเวทีหน้าเวทีหน้าเวที
หน้าเวทีค่ะลูกหน้าเวทีเลยค่ะ อ้าวขอดูบัตรด้วยครับ
หน้าเวทีลูกหน้าเวที
หน้าเวทีครับขอดูบัตรด้วยครับเจ้าที่ดูบัตรให้หน่อยครับ
ศูนย์เจ็ดเจ็ด
ศูนย์เจ็ดเจ็ดอ่า
อ่าโอ้โห
โอเคโอ้โห
แม่แม่ลีเคยเข้ากองฉลากไหมเนี่ย
โอ้โห รับถ่ายรูปหน่อยค่ะ
นี่นะคะรางวัลที่ได้
เอาสีอะไร
ปั่นออกไปเลยค่ะ
อ๋อสีเขียว
สีเขียว อ่ะศูนย์ห้าสาม อ่าหมุนค่ะแม่หมุ
โอ
น้
ยยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ อ่าถ่ายรูปหน่อยค่ะ
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอากลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา
เออ
หน้าจะเด้งเด้งเด้ง
มา
แม่บ้านรปภธุรการ
นี่คือรางวัลทั้งหมด
อ่ะลุกได้เด็กๆลุกได้แต่ห้ามออกจากเสื่อ
จัดที่อาคารเอื้ออาทรเมืองใหม่บางพลีโครงการสี่ค่ะ
ป้าไปขี่มารอบนึงพ่อจะแจกเนี่ย
คันเล็กๆสามล้อที่ล้อมีที่มีล้อข้างก็ได้
ท่าต่อไปท่ารีด
ป้า ไปขี่สามล้อคันหนึ่ง
เอวไปด้วย
โบกหน่อยค่ะโบกหน่อยค่ะ เอาโบกโบกอยากกลับบ้านโบกค่ะ
โชว์ข้างหน้าเลย
ใช่ค่ะเด็กที่นี่เยอะมากแล้วก็น่ารักกันทุกคนเลยค่ะ
ท่า
อ่า
ต่อไป
อ่ะเราได้สองรางวัล
ผู้ชาย
สองท่าน
เสื้อแดง กับผู้ชายเสื้อสีฟ้าแขนยาว อ่าเดินมาหาพ่อเจเลยลูก
อ่ารับทุนการศึกษาไปเห็นเห็น
บอก
ถ่ายรูปถ่ายรูปด้วยกันก่อนถ่ายรูปด้วยกันก่อน
แม่นกบอกแล้ว
อุ้ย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 ได้ทุนการศึกษากับเขาด้วย
แม่นกบอกแล้ว
เอาพ่อเจถ่ายรูปก่อนสิ
ถ่ายรูปก่อนพ่อพ่อจ๋าพ่อเออขอบคุณค่ะ
แม่ได้กินลูกชิ้นอยู่ โอ้โห สวยมากค่ะ อ่า แบบสวยๆแซ่บๆไปเลยค่ะ โอ้โมเดลยิ้มไม่ถูกเลย โดนโดน
เอาแล้ว บนเวที
ประมาณห้าหกคนค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราไปเจอกันอีกนะคะ จริงๆนะแม่ ไอติมร้านที่เขาอร่อยมากจริงๆ